สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มาแนะนำ เว็บที่เข้าไปโดดรูปภาพฟรี โดดวิดีโอฟรี โดดเพลงฟรีนะครับผม เพื่อที่จะเอามาเป็น background หรือเพื่อที่จะเอามาเป็น ส่วนต่างๆในคลิปของเราที่จะ เอาไปสร้างแล้วก็ไปโพสต์ต่อๆไปนะเนาะครับ ผมมีแอปมาแนะนำวันนี้ก็เพื่อนๆก็ตามผมมาดูเนาะ ตามมาดูเลยครับ เดี๋ยว แอปนี้มันก็ เพื่อนๆสามารถไปพิมพ์หาใน Google ได้เลยนะ เพื่อนๆไปพิมพ์ใน Google นะ เพื่อนๆก็พิมพ์เข้าไปใน Google เลย ปึ๊บ ของผมพิมพ์ไปแล้วนะ เนี่ยนะ พิมพ์ไปแล้วเป็นภาษาอังกฤษตัวเนี้ย ผมกดเข้าไปเลยนะ เนี่ยเป็นตัวนี้เป็นเว็บตัวนี้ครับ เป็นเว็บตัวนี้มันบอกว่ารวมภาพสวยๆ ความละเอียดสูง พร้อมนำไปใช้ ได้ทั้งส่วนตัวและธุรกิจ ค้นหาและดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยทันทีฟรี ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ สามารถเข้าไป ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยนะครับ เข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันช้า มาปุ๊บมันจะมาหน้านี้นะครับ หน้านี้มันก็จะ มารวมทั้งหมดเลย เข้ามาปุ๊บมันก็จะมารวม มันจะเป็นแอปประมาณนี้มาปุ๊บ มันก็จะบอก ตรงนี้ก็จะบอกว่ารูปภาพ ภาพประกอบข้างบน แล้วก็ เวกเตอร์ แล้วก็วิดีโอ แล้วก็เพลง แล้วก็เสียงประกอบอะไรต่างๆ พวกเนี้ย กิฟฟี่ พวกเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นเด็ก เค้กวันเกิด เป็นรูปภาพ เป็นธรรมชาติ เป็นพื้นหลัง เป็น ดอกไม้ เป็นสวนญี่ปุ่น อะไรต่างๆนานา ทะเลท้องฟ้า มันก็จะบอกเป็นรูปการ์ตูน รูปแมว รูปอะไรก็จะว่าไป เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เนี่ย อันเนี้ย คือฟรีได้เลย ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ เป็นวิดีโอก็มีนะครับ เป็นวิดีโอก็มี อย่างเงี้ย เป็นวิดีโอ ภาพสวยๆ อย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ บางวิดีโอถ้ามันเขียนว่าอย่างเงี้ย ถ้ามันมี ราคา มันก็จะบอกว่ามีราคาอยู่ตรงนี้เลยว่าเราต้องเสียเงินเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย แต่อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีก็จะไม่บอก ก็จะสามารถดาวน์โหลดไปได้เลย ดาวน์โหลดข้างบนนี้นะครับ ดาวน์โหลดข้างบนนี้ก็ ไปใช้งานได้เลย บางวิดีโอก็เล่นได้ ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับเพื่อนๆ เน็ตผมจะช้านิดหนึ่ง เน็ตผมช้ามากเลย เข้าใหม่นะครับ เน็ตมันช้า เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เว็บนี้มันเป็น เว็บที่เว็บ ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปประกอบกับคลิปของเราได้เลย อันนี้เป็นเพลงนะครับ อันนี้เป็นเพลง เพลงก็จะมีทั้งเสียงประกอบ เพลง เสียงประกอบก็เพราะ น่าไปใช้มากเลย เสียงประกอบฟ้าร้องอย่างเงี้ย เสียงประกอบนกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เลย ดาวน์โหลดตรงนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็ คลิปนี้ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป บางคนยังไม่รู้ก็อีกมากมาย เป็นบุญเป็นกุศลด้วยนะครับ ก็ เผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยแหละ ก็ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้ ก็ดูดีๆนะครับ เพื่อนๆ บางทีก็ ถ้าบอกว่า ไม่มีลิขสิทธิ์ 100% 100% ใช่ไหม ก็คือ ไอเว็บน่ะ ทุกเว็บ มันก็มีช่วงและเวลาของมันเนาะ เพราะนั้นเราก็ดูดีๆครับ ดูดีๆ ดูดีๆ ผมรู้มา ผมเห็นมา ผมก็เอามาถ่ายทอด <coughs> ผมก็มาขอโทษด้วยนะครับ ผมก็มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆดู ก็ <coughs> ในส่วนไหนดีก็เอาไปใช้นะครับ ในส่วนไหนที่ไม่ดี เขาอาจจะยกเลิกแล้วก็ได้ ก็ไม่ต้องเอาไปเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับที่เข้ามารับชมรับฟังและก็ติดตามครับผม ขอบคุณมากครับ